โอ้โห นี่คือจะมาลบหรือมานอนนะครับเนี่ยชุดนี้ เฮ้ย แม็กไม่ใส่เสื้อผ้าเหรอ
พุ่ง และกางแขน
พากูลงไหนเนี่ยเอ้าติดอยู่ในหิน
เดี๋ยวเป็นหวัด
ตายไม่ห่วงกูเลย
เล่นเลย
ห่วงเป็นหวัด เราต้องไปฟาร์มกับศพใช่ปะ
ใช่พี่
เฮ้ย
มันเปลี่ยนมุมมองไงนะกด V อะ
แต่เมื่อกี้ก็ฟาร์มกับศพนะ
เขามาปรับเราใช่ไหม
<laughs> ไม่มันนะมาฟาร์มศพเรา ไม่รู้สึกจริงเหรอ อะโดน แอปเปิลปาหัวเงี้ย เออเอาละเริ่มแล้วเริ่มรู้สึกแล้วนะครับ จะขึมเกินไปไหนเนี่ย เฮ้ย น่ารักอ่ะ <laughs> อยากได้ โอ้โห นี่คือจะมาลบหรือมานอนนะครับเนี่ยชุดนี้ อะไรกันเนี่ย
ติดตามไงติดตามไอโน่
ตามใครครับ อ่าฮะโน่คือผู้โชคดี
บูทแคมป์ปะ
ไป
พูดแค่
เดือดเดือด
โอ้โห ไปก็คือแบบ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวปะเดือดเดือดปะเดือดเดือด
เมื่อกี้ได้ไหมเร็วกว่าเมื่อกี้กี่ที
เฮ้ยเดือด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 เลย
เดือดลงไปก็เขาวงกตอ่ะ
เอาเหรอที่พูดจริงเนี่ย
จริงหา
ไม่อยากลงไปแล้วร้องไห้อะ
พาราไดซ์พาราไดซ์ก็ ของเยอะ
เอาชื่อที่เป็นสิริมงคลหน่อย
แอร์ฟิล ไม่มีอะไรเนี่ย
อืมโดดแม่งเลย
ลงอะไร ทาวอ่ะไม่อ่าน
เฮ้ย แม็กไม่ใส่เสื้อผ้าเหรอ
พุ่ง และกางแขน พุ่ง
มันไม่โหลดหรือเปล่า
และกางแขน
อ๋อ <laughs> ไม่โหลดอ่ะ
เนี่ยพออยู่ไกลๆเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ใส่เสื้อผ้า หรือว่าไอ้โน่นไม่ใส่อยู่แล้ว
<laughs> เบอร์ใส่เสื้อ
มึงถอด มึงไม่ใส่กางเกงด้วย
โอ้โห
เหรอ
ไม่มีเลย
เอาแค่ตกเขาเอ้า
โอ้โหตกตายตายไอ้เหี้ยชุบไม่ได้นะ พากูลงไหนเนี่ย
<laughs>
ติดอยู่ในไหนเอ้าติดอยู่ในหิน บ้าหรือเปล่า
เอ้ามันเปลี่ยนมุมมองไม่ได้แล้วเหรอ
เกมแม่ง ก็เอาแบบมานี่ไง
ใช่อันนี้มุมมองเดียว เพราะพี่รู้สึกว่าถ้ามุมมองอะมันดูโกงๆอ่ะแบบ มันกด V แล้วก็ซุ่มดูได้
เกมคุณภาพ
ก็คือมุมนี้ก็คือหลอนเลยนะเจอคูณ20
เจออะไรมึงก็เก็บเลยไม่ต้องบอกหรอก
<laughs>
ของดีไอ้
ของยังไม่มีอะ ของยังไม่มีเลย เอาบัสไปซ์อะ
เฮ้ยเอาวางบีวางบี
ตัวเกม
ไอ้สไปซ์ที่มันตำรวจไว้มาถนนอะ
อะไรวะลึก
ที่มันเป็นหนามอะ
ลึกไปนะอันนั้นอะ <laughs> ไม่ทัน
เขาเรียกสไปซ์จริงๆที่เป็นหนามอะหนามตำรวจดักผู้ร้ายบนถนนสไปซ์
จริงเหรอ พอเหอะ <laughs> พอเหอะ
ความรู้ไง
อ๋อความรู้โอเคโอเคถามด้วยอยากรู้ไหม
<laughs>
เฮ้ย โอ้โหกระเป๋าเต็มอะ
มีกระเป๋าเลย
ต้องไปฆ่าหมูพี่แล้วก็มาเอาเนื้อหมูมาอัปเกรดกระเป๋า
ฮะ
ใช่
ใช่ไหม
คนละเกม คนละเกม
<laughs>
เล่นพาใครจนหลอนเดี๋ยว
เฮ้ย
สรุปจากที่
<chuckles> เพื่อนไปไหนหมดวะ
คือจะได้ความรู้ก็คือไม่ได้อะไรเลย
เหมียวเล่นพาใครจนหลอนอะ
<chuckles>
เฮ้ยเจอเตียงนอนอะนอนได้ปะ
เล่นภาคหกจบแล้วนะเหมียวภาคหก
ทุกวันนี้คือแบบ
อ่ะ
อ่ะ
จริงเหรอทุกวันนี้คือไม่ทำ quest เลยกูเล่นอย่างเดียวแบบว่าอารมณ์เหมือนเล่น GTA แล้วก็วิ่งเล่นอะ
ให้ spoil ไหม
อารมณ์นั้นอะเออ เอาดิ ขี้เกียจไปดูแล้วมึง
ตายหมด ตาย มัน
พ่อมันก็ตายลูกมันก็ตายเหรอ
อืม
ตุกตุก ไปได้ปะตุกตุกก็อยากขับอะ
เราไม่ได้เป็นคนฆ่านะฆ่ากันเอง
เฮ้ย
พ่อมันฆ่าตัวตาย
เฮ้ยมีของแต่งปืนวะปืนกูดีดอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
แม่งดูดมา
ถ้ามีก็เก็บไปแล้วแหละ
<laughs> เอาเหรอ
เก็บไปเองอะ
เฮ้ยมีหน้าไม้เฮ้ย
เก็บไปดิ
เอาไปทำอะไรเอ้ยมีวีลแชร์เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอา
อ๋อจักรยาน
ของแต่ง
จักรยานเหรอ
ด่านนี้มีจักรยานด้วยเหรอ
มีจักรยาน
ไม่ใช่
พี่เอามาปั่นแล้วแม่งมันมาก
motorbike
เฮ้ยวงบีบแล้วเนี่ยเราฟาร์มจนลืมอ่ะ
<laughs>
<laughs> วิ่งดีเอ
อย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรไกล เราอยู่ที่ไกลที่สุดแล้วนะเนี่ย
จริงเหรอ
มีรถ มีใครมีรถปะ
ขับรถมาเลยสองคนอะ
กูได้ยินเสียงรถ ขับมาทางเนี่ยมันจะมาทางเรามันจะมาทางเรา เอาได้เอาได้
มันมาทางกูไอ้โน่ หนีก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยโดนโดนโดน
ขึ้นรถมาดิโน่กูไปชนมัน
แม็กตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
50 วิทันเหรอวะ
ไม่น่า ไม่น่า มีรถอีกคันปะ
ขับมา
ได้มาแล้ว
ใกล้
เราไปยึดรถมัน
เป็นความคิดที่ดี
แล้ว
ๆวิ่ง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 ไป โอ้ my god
เดี๋ยวกลับมารับ
สาบาน
ไอ้ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายกลับมารับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
โอ้โห
โอ้เต็มหนักเต็มอ่ะ
อืม แม็กกูว่าจอดเถอะกูว่าจอดเถอะแม่งดักเพื่อนเราแน่ถ้ากู
<laughs>
มากูไม่ย่อถอย่อถออะไรวะ
ย่อต่อ
เฮ้ยมึงมันกระโดดไปหามึงมันกระโดดไปหามึงน่ะ
ไอ้โน่ระวังรถไหลรถไหลรถไหล
โยนไหลไม่รู้นี่
รถไหล
ที่
ที่มาหาย
ที่มันอยู่หลัง180 280
อุ้ยเพิ่งเห็น
อยู่หลังก้อนหินน่ะหน้าพี่เลย
มาแล้วเพื่อนอยู่ไกลมากเลย
ดาวดาวดาว
นั่นแหละใช่
อุ้ยพี่ดาว
อีกตัวหนึงอยู่ไหนไม่รู้ว่า
อุ้ย โหดจังอ่ะ
มันก็เอาตาย
เออมันเอาตายเลยอ่ะ กูถ่ายยิงให้มันดาวเมื่อกี้แม่ง
มันจะมา ไปมึงขับอะไรอ่ะ
ต้องยิงให้มันตาย
อีกตัวหนึ่งหาไม่เจออะ
เชี่ยอะไรเนี่ย มีกล่องมีกล่องมีกล่อง ไม่เห็นอะไรอะไรอะไร
แม็กฝนตกว่ารีบไปเถอะ เดี๋ยวเป็นหวัด
นี่คือกูตายไม่ห่วงกูเลยห่วงเป็นหวัด
เล่นเลย
<laughs>
อ๋อ แต่ละคน
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ปืนเฮียยิงไม่โดนเลย
ไม่มึงเล็งไม่โดนกูเห็นอยู่
เออ
<laughs>
มึงเล็งต่ำมาเลยสิ เอาเพื่อนดาว
โอ้คุณลง ไม่มันเลยอ่ะ
เอา เอา
ยากที่บ่ายเลย เลเวล 105
เฮีย
โน่บอกกูทำแค่สโคปเอง
จบแล้วเลยจบแล้ว
โอ้โหปาระเบิดอัดอีก
โอ้โห
ใช่ทำไมมันถูกจังวะ
จิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย
ใช่ปะมึงโหดมาก
กลางฝั่งกูเลยมั้ง
พวก
ครั้งต่อไปขอให้โชคดีนี่คือปลอบใจใช่ไหม
ตอบเกม
<laughs>
<laughs>
ตอบเกมไอ้พวกนี้
นั่นยังมาซ้ำศพอีกโอ้โหชีวิต ทำด้วยอะไร โอ้โหมาหมดเลยเหรอ่ะมาทั้งตี้เลยเนี่ย โอ้โหอยู่กันครบเลยนะไม่มีใครตาย <laughs> แม่งไม่เจ็บกันเลยอ่ะ